สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Spiritualreading Tarot นะคะ ขอเป็น คลิปแรนดอมไปก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าพี่อากาศคือช่วงนี้แม่หมอเสียงไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าด้วยอากาศเปลี่ยนแปลงก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ มาหัวข้อวันนี้นะ แม่หมอตั้งหัวข้อไว้ว่าสิ่งสำคัญที่สุดในตอนนี้เลยที่คุณจะต้องรู้ว่ามันคือเรื่องอะไร ไม้ไพ่สำหรับนี้ของแม่หมอช่วยบอกนะคะ ว่าสิ่งสำคัญที่สุดในตอนนี้คือเรื่องอะไร มาขอดูพลังงานของคุณกันก่อนว่าดูสิตอนนี้คนที่เข้ามาชมคลิปแม่หมอพลังงานเป็นแบบไหน คุณเป็นคนที่จริงใจแล้วก็แบบรักใครรักจริงอ่ะรักใครรักจริง จริงใจ เขาเรียกว่า ไม่เสแสร้งไม่เสแสร้งแล้วก็ใส่ใจความรู้สึกคนรอบข้างมากๆแล้วก็ไม่ชอบเอาหน้า เป็นคนที่ไม่ชอบเอาหน้าเป็นคนที่ชอบแบบทำอะไรอ่ะประสบความสำเร็จอ่ะ อยู่เบื้องหลังดีกว่า ไม่ชอบไปแบบเอ้ยฉันเป็นคนอย่างนี้นะฉันเก่งอย่างนี้นะฉันเป็นอย่างนี้คือไม่เลยแต่ มันเหมือนเป็น เขาเรียกว่าเอาภูมิตัวเองอะเอาความสามารถเอาศักยภาพตัวเองอะออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์ให้ได้มากที่สุด คุณเห็นถึงศักยภาพคุณเห็นถึงประโยชน์ของตัวเองโดยที่ไม่ต้องไปป่าวประกาศให้ใครเขารู้หรอกว่าฉันเก่งฉันรู้ไอ้ตรงนั้นฉันรู้ไอ้ตรงนี้คือไม่เลยอะไม่เลยแต่จะให้ความรู้สึกดีๆให้กับคนรอบข้าง ให้ความรู้สึกดีๆและจริงใจให้กับคนอื่นๆด้วยทั่วไปถ้าเกิด คุณไม่ได้ทำแพลตฟอร์มใดๆเลยเนี่ยคุณก็มีชีวิตแบบนั้นแหละกับคนรอบข้างกับสังคมของคุณ ไม่ต้องการว่าเขาจะมองว่าคุณดีหรือไม่ดีไม่เลย no สน no care ตรงนั้นเลยแต่ฉันน่ะดีฉันดีด้วยใจจริงฉันดีด้วยฉันเป็นคนอย่างเงี้ยฉันเป็นคนดีจริงๆแบบเนี้ยมันก็คือมันรู้สึกดีแล้วอะไม่ว่าจะทำดีกับใครก็คือว่ามันได้ตั้งแต่คุณทำแล้วคุณให้เขาไปตั้งแต่คุณได้ตั้งแต่คุณให้อะมันคุณไม่ได้รู้สึกเสียเปรียบอะไรเลยแล้วถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับแพลตฟอร์มต่างๆใดๆก็ตามอ่ะก็ส่วนใหญ่จะไม่ค่อย อวด <laughs> ไม่ค่อยอวดอะไรเป็นคนที่ไม่ชอบอวดอ่ะนั่นคือนิสัยของคุณนะแต่พยายามที่จะใส่อะไรเล็กๆน้อยๆเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆหรือไปคอยให้กำลังใจ กับคนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยคือทำแบบนั้นแล้วรู้สึกเติมเต็มทำแบบนั้นแล้วรู้สึกมีความสุขนี่คือตัวตนของคุณที่เข้ามาในคลิปของแม่หมอนะคะ แล้วมาดูให้ไพ่สำหรับนี้ช่วยบอกอีกสัก3ใบเป็นการคอนเน็ก พลังงานของคุณนะคะขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ ขอ3ใบนะคะ ขอดูพลังงานของคุณ3ใบ3ไม้เท้า 3ไม้เท้า 9เหรียญ แล้วก็6ดาบ พลังงานดีมากนะ <laughs> พลังงานของคนที่แบบอยากเติบโตอยากไปต่อ The Wheel of Fortune เป็นช่วงเวลาสำคัญที่คุณจะต้องไปต่อช่วงเวลาสำคัญมันเป็นช่วงเวลาที่ คุณได้รู้แล้วว่าตัวเองต้องการอะไรอะ ได้ต่ออายุตัวเอง ได้ต่ออายุความรู้สึกตัวเอง ต่ออายุเนี่ยมันหมายถึง จะพูดว่า คุณประสบความสำเร็จในจุดหนึ่งแล้วอะแต่คุณไม่อยากอยู่กับตรงเนี้ยไม่เอาอะฉันจะต้องไปต่อฉันจะต้องพัฒนาตัวเองต่อคือไม่หยุดอยู่กับที่ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณมีความสุขกับตัวเองด้วยในการที่จะเป็นแบบเนี้ย พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆแบบเนี้ยมันคือความสุข มันคือความสุขมันคือความสบายใจแล้วก็ คุณรู้สึกว่าชีวิตมีอะไรรอคุณอยู่ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยชีวิตที่ดีอะมีอะไรรอคุณอยู่ คุณอยากที่จะออกผจญภัยคุณไม่กลัว คุณไม่กลัวว่า ปลายทางชีวิตคุณจะเป็นยังไงแต่ในระหว่างทางนี่แหละสำคัญที่สุด คุณจะเก็บประสบการณ์คุณจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆเรื่อยๆและคุณก็เชื่อได้ว่าปลายทางมันจะต้องดีเพราะคุณมีเป้าหมายเพราะคุณสร้างเหตุปัจจัยเนี่ยในส่วนนี้ไว้แล้วส่วนที่คุณเป็นอยู่ในปัจจุบันน่ะ คุณเลิกวิตกกังวล เลิกเครียดเป็นตัวของตัวเอง9เหรียญน่ะคือพอใจอ่ะ พอใจเป็นตัวของตัวเองอยู่ได้อยู่ได้ไม่มีใครฉันก็อยู่ได้ไม่ต้องมีเพื่อนรักที่สุดเพื่อนเยอะที่สุดใดๆก็ตามฉันก็อยู่ของฉันได้ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนไม่วุ่นวายดีด้วยอะไรแบบเนี้ยนี่คือพลังงานของคุณนะ นี่คือพลังงานของคุณ เรามาดูกันนะคะว่าเรามาดูว่าสิ่งสำคัญที่สุด ที่คุณควรรู้ในตอนนี้ สิ่งสำคัญที่สุดที่คุณควรรู้ในตอนนี้คือเรื่องอะไรคะ The Hermit 10ถ้วย แล้วก็6ถ้วย8ดาบ สิ่งสำคัญที่สุดที่คุณควรรู้มากที่สุดในตอนนี้ คุณรู้สึกว่า คุณอยากที่จะเติมเต็มชีวิตอยู่ใช่หรือเปล่า คุณรู้สึกว่าคุณต้องการที่จะให้ชีวิตมัน ไปได้ไกลกว่านี้คุณรู้สึกว่ามันยังรอคุณอยู่คุณรู้สึกว่าความรู้สึกดีๆมันรอคุณอยู่ความสำเร็จมันรอคุณอยู่แล้วก็มีบางอย่างรอคุณอยู่ตัวตนที่มันใช่ที่สุดของคุณอ่ะคุณรู้คุณสัมผัสได้ว่าสิ่งนั้นมันรอคุณอยู่ แต่คุณยัง เหมือนกับว่ายังคำ ยังรู้สึกว่ายังต้องคำไปอยู่ยังคำทางอยู่ คุณเข้าใจไหมเหมือนคุณรู้สึกได้ว่าคุณจะได้อะไรสักอย่างหนึ่งอะ แต่สิ่งนั้นน่ะมันคืออะไรก็ไม่รู้อะ นี่คือความรู้สึกของคุณ ความรู้สึกของคนที่รู้สึกว่าตัวเองจะได้อะไรสักอย่างหนึ่งแต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรที่เราจะได้มา แต่มันคือสิ่งที่คุณสมควรได้อะคุณรู้สึกอย่างนั้นว่ามันคือสิ่งที่คุณสมควรได้อะ คุณรู้สึกว่าคุณจะได้รับ บางสิ่งบางอย่างที่ยิ่งใหญ่ ที่มันจะต้องมาเติมเต็มความรู้สึกของคุณ และในสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็ คือการที่คุณจะต้องหันกลับมาสู่ข้างในของตัวคุณ The Hermit หาเวลาที่จะอยู่กับตัวเอง หาเวลาที่จะอยู่กับตัวเอง ไม่ว่าสถานการณ์คุณจะเอื้ออำนวยหรือเปล่าก็ตาม ถ้าสถานการณ์ไม่เอื้ออำนวยเลยแม่หมอฉันไม่สามารถที่จะอยู่คนเดียวได้เพราะว่าชีวิตรอบข้างมีสังคม ก็ให้อยู่กับลมหายใจแค่ช่วงนาที2นาที ช่วงเข้าห้องน้ำ ช่วงที่คุณได้อยู่คนเดียวช่วงทำกับข้าวช่วงทานข้าว หรือช่วงที่คุณกำลังเดินไปที่ไหนสักแห่งหนึ่ง อยู่กับธรรมชาติอยู่กับสายลมสัมผัสลมที่สูดเข้าไป สัมผัส เสียงหัวใจที่กำลังเต้นอยู่ นั่นคือการได้อยู่กับตัวเอง โดยที่ไม่ส่งจิตส่งใจออกไปข้างนอก ถ้าเรายังไม่เอื้ออำนวยในสถานการณ์ที่แบบว่าจะต้องอยู่คนเดียวจริงๆอะนะ ให้ จะเอามือเนี่ยทาบที่หัวใจบ้าง แล้วก็สังเกตเสียงเต้นของหัวใจเรา นั่นคือการที่คุณโฟกัสไปที่ตัวเองมันก็เป็นอีกเทคนิคนึง หรือสูดลมเข้าลึกๆบ่อยๆลึกเข้าไปถึงจักระเข้าไปถึงก้นเลย ให้ลึกเข้าไปที่สุดอะ แล้วก็ผ่อนออกยาวๆ2 รอบ 3 รอบนั่นก็เป็นการได้กลับมาอยู่กับตัวเอง ทำบ่อยๆมันไม่ต้องที่จะแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องปลีกวิเวกก็ได้อะถ้าไม่เอื้ออำนวยก็ไม่ต้องปลีกวิเวกก็อยู่แบบเนี้ยทำแบบเนี้ยคุณจะได้คอนเน็กกับตัวเองคุณจะได้อยู่กับตัวเอง และก็ถ้าบางคนก็มีเวลาก็นั่นแหละ ศึกษาหาความรู้ก่อนที่จะอ่านหนังสือใดๆก่อนที่จะศึกษาเรื่องใดๆก็ ฟังเสียงใจของตัวเองก่อน อยู่เอาดึงสติกลับมาก่อน ดูบางครั้งอ่ะเราจะดูแพลตฟอร์มอะไรถ้าหรือใดๆก็ตามหรือจะอ่านหนังสือใดๆก็ตามเนี่ยบางครั้งจิตของเรามันจะไปอยู่ข้างนอกมาก่อนเนาะจะมีเวลาอ่านหนังสือจริงๆก็ต้องให้สติกับตัวเองก่อน ให้ได้นั่งสมาธิบ้างก่อนแล้วก็เริ่มอ่านหนังสือมันแล้วคุณจะได้ความรู้จากหนังสือได้ดีมากเพราะว่าบางครั้งการอ่านหนังสือเนี่ยถ้าเราจิตเราไม่นิ่งเนี่ยคุณสังเกตไหมว่าคุณจะอ่านไม่เข้าใจ แล้วมันจะไม่อยากอ่าน อ่านแล้วมันจะง่วง อ่านแล้วบรรทัดสองบรรทัดมันจะเบื่ออะไรแบบเนี้ย เพราะจิตเรามันส่งออกนอก หรือไม่งั้นจะฟังคลิปใดสักคลิปหนึ่งที่แบบเขากำลังจะสอนอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ก็อย่าไปดูคลิปอื่น ให้อยู่กับตัวเองก่อน หันกลับมาอยู่กับตัวเองก่อน แล้วค่อยไปฟังคลิปที่เราจะเรียนรู้ ไม่ว่าเราจะเรียนอะไรก็ตามนะ จิตเราจะนิ่ง มันจะรับองค์ความรู้ได้มากขึ้น และ สิ่งที่ไพ่อยากออกมาบอกเนี่ยก็คือ คุณจะเก็ตกับชีวิตแล้วหาทางออกกับชีวิตได้ดีณตอนนี้มันอาจจะยังรู้สึกว่า ยังไม่สุด ยังไม่สุด มันยังไม่สุดสักทีอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนจะเต็ม มันก็ยังไม่เต็มอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ถ้าคุณอยู่กับตัวเอง ถ้าคุณหันกลับมาได้สติ องค์ความรู้เก่าๆของคุณที่คุณมีมันจะถูกเปิดออก ถ้าคุณไปอ่านหนังสือเนี่ย หนังสือเล่มนี้ให้ความรู้คุณมากเลย มันไม่ใช่ว่าหนังสือให้ความรู้คุณนะ หนังสือสามารถที่จะไปเปิดองค์ความรู้เก่าๆของคุณมันสามารถไปคอนเน็กองค์ความรู้เก่าๆของคุณได้ หรือการฟังคลิปแพลตฟอร์มใดๆก็ตาม ถ้าเรามีสติปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกว่าเราฟังแล้วกินใจ เราฟังแล้วมันโล่ง มันโปร่ง มันเบาสบายใดๆก็ตามเนี่ย เท่ากับว่านั่นเป็นองค์ความรู้ของคุณที่มีอยู่ แต่และมันถูกเปิดออก คุณเข้าใจไหม นั่นแหละคือส่วนที่คุณจะหาทางออกได้ แล้วความรู้สึกดีๆของคุณมันจะกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง และคุณจะได้เติมเต็ม และคุณจะได้รู้ว่าอะไรที่คุณจะได้ อะไรที่คุณจะเป็น อะไรที่คุณกำลังจะมี แม่หมอว่ามันเป็นความพิเศษสำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้ เป็นความพิเศษที่คุณกำลังจะได้รับอ่ะ คุณเปิดรับได้เลยนะ คุณกำลังจะได้รับ อะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร คุณก็รู้สึกแบบนั้น และแม่หมอเองก็รู้สึกแบบนั้น ดูซิว่าไพ่อ่ะจะบอกอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่า ไพ่จะบอกได้ไหมว่าสิ่งที่คุณจะได้รับมันคืออะไร หนึ่งเหรียญ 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 เอาฤกษ์เอาชัย เอาฤกษ์เอาชัย จริงๆคุณจะได้ ทรัพย์อะ เดี๋ยวนะ คุณจะได้ทรัพย์อะ คุณจะได้ทรัพย์ก้อนใหญ่ ทรัพย์เนี่ยในที่นี้มันอาจจะเป็นอริยทรัพย์จากข้างในก็ได้ หรือมันเป็นทรัพย์จากข้างนอกก็ได้ได้หมดเลยอะ มันเป็นทรัพย์ มันเป็นสิ่งที่มีมูลค่า มันเป็นสิ่งที่ล้ำค่า มากๆสำหรับคุณแล้วคุณจะอิ่มเอมใจอ่ะ คุณจะถูกหยิบยื่นสิ่งที่มีค่าคุณสังเกตไหม มันไม่ใช่ความบังเอิญนะ คนที่จะได้รับอะไรที่มันมีค่าสักอย่างหนึ่งมาในชีวิตเนี่ย สิ่งที่มันล้ำค่าที่สุดหรือมีมูลค่ามากที่สุดเนี่ย คุณจะได้มีเซนส์ละ คุณจะรู้สึกละ อย่างที่แม่หมอบอกไปตอนแรกอ่ะ คุณรู้สึกว่าเหมือนจะได้รับอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ แล้วก็แม่หมอก็บอกให้ไพ่ช่วยบอกหน่อยสิจะได้รับอะไรแล้วหนึ่งเหรียญก็ขึ้นมา หนึ่งเหรียญคือโอกาส หนึ่งเหรียญคือโชคลาภ หนึ่งเหรียญคือความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ที่มันเป็นก้อนใหญ่มากๆอ่ะ เข้ามาในชีวิตของคุณ คุณต้องเปิดใจยอมรับว่ามันจริงๆโดยที่มันอาจจะมาในช่องทางไหนก็ได้นะอย่าไปปิดช่องทุกช่องทางนะอย่าไปปิดคิดว่ามันจะต้องมาจากการเสี่ยงโชคแน่เลยมันจะต้องมาจากตรงนั้นไม่นะคือ อะไรที่มันมีคุณค่าที่คุณสมควรจะได้รับอ่ะมันจะมาในช่องทางที่หลากหลายในทุกช่องทางโดยที่ว่า คุณสามารถเปิดรับได้ทุกช่องทางโดยที่ไม่ต้องไปจำกัดนะสมมุติว่าคุณถ้าแม่หมอพูดแบบนี้ไปแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันจะได้โชคฉันจะต้องไปซื้อลอตเตอรี่ให้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ใช่ตรงนั้นมันอาจจะเป็นมาจากทางอื่นหรือมันอาจจะใช่ก็ได้แต่ว่าแม่หมอไม่อยากให้คุณไปฟันธงในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเพราะสิ่งที่จักรวาลจะส่งให้หรือใดๆก็ตามที่คุณสมควรจะได้รับหรือคุณดึงดูดเข้ามาเนี่ยจะสามารถหลั่งไหลเข้ามาในหลายๆช่องทางจริงๆขอให้คุณเตรียมเปิดรับทุกช่องทางเอาไว้ แล้วก็8ดาบ สิ่งที่รู้สึกว่าตัวเองหาทางออกไม่ได้นะมันจะเก็ต และเหตุการณ์เนี้ยเนี่ยเหตุการณ์เนี้ยสิ่งที่มันมีค่าที่สุดในชีวิตเนี่ยมันอาจจะเป็นทางออกให้กับคุณในเร็วๆนี้ ถ้าเกิดคุณต้องการที่จะ พัฒนาตัวเองถ้าเกิดคุณต้องการที่จะพัฒนา ธุรกิจพัฒนาทุกอย่างเลยอ่ะอยากที่จะสานต่ออยากที่จะขยายอ่ะให้มันเติบโตมากขึ้นเนี่ยคุณจะได้ในเร็วๆนี้แล้วเป็นเรื่องที่แม่หมอ คิดว่ามันเป็นปาฏิหาริย์เลยล่ะนะ1เหรียญกับ The Tower อ่ะ เนี่ยมันเป็นปาฏิหาริย์ที่จะมากระจ่างชัดแล้วให้ทางออกกับคุณบางคนที่แบบว่าตื้อตันแบบตื้อแบบคล้ายๆตื้อๆอยู่ในเรื่องของการเงินอะไรอย่างเงี้ยคุณก็มันจะมีสถานการณ์บางอย่างที่เข้ามาแบบฟุกฟุก ฟุกฟุกแบบกระทันหันน่ะทำให้สถานการณ์ทางการเงินของคุณดีขึ้น แบบปลดล็อกทางด้านการเงินเลยปลดล็อกทางด้านการเงินของคุณเลยเพราะไพ่ใบนี้ออกมาตั้งแต่ตอนแรกเนาะที่อยู่ใต้สำรับว่าคุณก็เหมือนไม่รู้แหละว่ามันจะเกิดอะไรคุณไม่รู้จะไปที่ทางไหนเนี่ยตรงนี้แหละคุณจะได้รับโอกาสดีๆปาฏิหาริย์ดีๆโอกาสดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณ สิ่งสำคัญที่สุดจะเปิดรับทุกช่องทาง เตรียมภาชนะ ในการรับความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์เนี่ย เตรียมภาชนะสำหรับอริยทรัพย์ ทุกอย่างเปิดกว้างทุกอย่างมันอาจจะเป็นทรัพย์ภายในด้วยภายนอกด้วยได้ทั้งหมดเลยอย่าไปปิดกั้นเส้นทางการมาของความมั่งคั่งก็พอนะแล้วคุณก็จะไปต่อได้คุณจะไปต่อได้แน่นอนแล้วพัฒนาไปด้วยสามไม้เท้าว่าได้ต่ออายุได้เขาเรียกว่าได้สานต่อสิ่งที่ทำอ่ะ อีก เติบโตขึ้นไปอีกมันไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้ความสำเร็จของคุณไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้มันจะมีไปเรื่อยๆแน่นอน ไพ่อยากบอกอะไรอีกคะ10เหรียญ ความมั่งคั่ง ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ abundance ทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ คนที่เข้ามาชมคลิปนี้ พลังงานของเจ้าของคลิปคุณจะได้รับความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ในเร็วๆนี้แน่นอนนะคะ แล้วก็เด็กถือถ้วยทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นไอ้จากที่เบื่อๆจากที่เซ็งๆในชีวิตจากที่รู้สึกว่า แหมมันจะยังไงต่อไปนะ มันก็ไม่ได้ว่าแย่อะไรนะชีวิตอะแต่อยากไปต่ออยากที่จะแบบเติบโตอะไรอย่างเงี้ย คุณจะได้ get คุณจะได้ไปต่อ คุณจะมีแรงบันดาลใจ คุณจะ มี passion อะ ราชินีถือไม้เท้าเนี่ย มี passion มีแรงบันดาลใจ เป็นการจุดไฟในตัวของคุณ โอกาสทองเนี่ย โอกาสทองในช่วงนี้ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ มันจะเป็นจุด เป็นตัวจุดชนวน เป็นตัวจุดประกายจุดไฟ ในตัวของคุณทำให้คุณได้กล้าที่จะลงมือทำสิ่งนั้นสิ่งนี้กล้าที่จะเป็นตัวตนของคุณ จะได้ค้นพบตัวตนของคุณ แน่นอน เพราะมันมีความสบายใจในส่วนอื่นแล้วอะมันจะมีบางอย่างที่คุณรู้สึกไม่สบายใจอยู่เล็กๆน้อยๆคือแบบเหมือนจะเต็มแต่ไม่เต็มอะอย่างที่แม่หมอบอกไปอะพอทีเนี้ยโอกาสเนี้ยที่มันเข้ามาหาคุณเนี่ย สิ่งที่มันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณดึงดูดมาหรืออาจจะเป็น จักรวาลเนี่ยเขาคอย support คุณในเรื่องนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่เหมาะสมแล้วเขาเห็นว่าเหมาะสมแล้วที่คุณจะได้รับสิ่งนี้ คุณจะได้รับโอกาสดีๆตรงนี้เขาก็ส่งหยิบยื่นตรงนี้มาให้ หยิบยื่นตรงนี้มาให้ทำให้คุณได้เจอตัวตนของคุณ ทำให้คุณได้เห็นคุณค่าของตัวเองแล้วไปต่อกับมันได้ ได้รู้ว่าตัวเองมีดีอะไรศักยภาพของตัวเองอยู่ในจุดๆไหน คุณจะได้ไปต่อกับมันได้แน่นอน พระอยากบอกอะไรอีกคะ เด็กถือเหรียญ เด็กถือเหรียญแล้วก็ราชินีถือไม้เท้า แล้วก็ราชินีถือถ้วยอ่ะ คุณจะได้เติมเต็มคุณจะได้เติมเต็มไปอยู่ในจุดของราชินี ความอิ่มเอมใจ ความ the world ว้าว ขนลุกอ่ะ ขอกระดิ่งทีนะ ให้ชีวิตของคุณอ่ะ มัน กังวานสว่างไสวเหมือนดังระฆังที่แม่หมอ ตีไปให้เมื่อกี้เพราะ the world ไพ่ของจักรวาล มันไม่ใช่แค่โลกใบนี้มันคือจักรวาลมันคือทุกอย่าง คุณน่าจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมากๆในเร็วๆนี้ คุณจะได้รับสิ่งที่คุณต้องการในเร็วๆนี้ สิ่งสำคัญที่สุดที่คุณควรรู้ ก็คือคุณจะประสบความสำเร็จ คือช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นพลังงานของช่องหลัก หรือช่องนี้แม่หมอเชื่อได้ว่าคุณกำลังจะประสบความสำเร็จพลังงานมวลรวมของกลุ่มคนที่มีการเรียนรู้หรือการพัฒนาจิตใจการพัฒนาจิตวิญญาณเนี่ยกำลังจะได้รับการ support จากจักรวาล support จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้สร้างหรือใดๆก็ตามที่คุณจะเรียก ถึงช่วงเวลาสำคัญแล้วที่เขาจะหนุน พวกคุณ ให้พวกคุณได้เติบโต ให้พวกคุณได้ทำหน้าที่ของตัวเอง ได้อยู่ในจุดที่สบายใจ ได้อยู่ในจุดที่สามารถทำหน้าที่ของตัวเองได้แบบสบายใจที่สุด ไม่ต้องมาพะวักพะวง ไม่ต้องมากังวลใจ ไม่ต้องมาเครียดกังวลว่าจะต้องหาเงิน ไม่ต้องมาเครียดมากังวลว่าจะต้องไปตรงนู้นตรงนี้ ความรู้สึกนั้นคือไม่ต้องเลย เขาจะทำให้สถานการณ์ของคุณลงตัวที่สุด ในแบบของคุณ สบายใจที่สุดในแบบของคุณ แล้วคุณจะได้ทำงานของคุณน่ะได้แผ่ขยายวงกว้างในองค์ความรู้ของคุณในธุรกิจของคุณ ไป ให้มันเยอะขึ้น กว้างขึ้น แม่หมอเห็นถึงการพัฒนาแล้วก็ความยิ่งใหญ่ ในสิ่งที่คุณไม่คาดคิดมาก่อน สิ่งที่คุณควรรู้เนี่ยคุณไม่คาดคิดมาก่อนว่าคุณจะประสบความสำเร็จได้ถึงขนาดนี้ คุณเตรียมรับมือความสำเร็จของคุณได้เลย คุณเตรียมรับมือสิ่งที่มันดีที่สุดในชีวิตของคุณ มันคือสิ่งที่มัน จะมาเติมเต็ม ส่วนที่มันขาดหายไป มันคือจิ๊กซอว์ตัวสำคัญตัวสุดท้ายที่จะมาเติมเต็ม pattern นี้ เวอร์ชั่นนี้ของคุณ ให้อยู่ในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด สามารถที่จะ เขาเรียกว่าสร้าง ประโยชน์มวลรวมในตัวของคุณได้ดีที่สุด มีประสิทธิภาพมากที่สุด และแม่หมอก็เชื่อได้ว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนน่ะไขว่คว้าและก็ต้องการ โดยเฉพาะคุณ คุณไม่ได้ต้องการว่า ฉันจะร่ำรวยที่สุด ฉันจะมั่งคั่งที่สุด เพราะฉันจะต้องเหนือกว่าคนอื่น ฉันจะต้องมีเพื่อมากกว่าคนอื่นมันไม่ใช่ แต่คุณต้องการมีต้องการที่จะอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งเนี่ย เพราะอยากให้ได้ทำภารกิจหรือได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ได้เป็นตัวของตัวเอง ได้ทำในจุดที่ตัวเองอยากทำมาตลอด โดยที่แบบไม่ต้องมานั่งพะวักพะวง ไม่ต้องมานั่งกังวลว่าจะต้องดูแลคนนู้นดูแลคนนี้ คนนู้นเดือดร้อนคนนี้อะไรอย่างเงี้ยไม่เลย ชีวิตคุณจะ ราบรื่น มากๆ ชีวิตคุณจะราบรื่นมากๆ เดี๋ยวแม่หมอให้ ไพ่สำหรับนี้แล้วกันเนาะ เพิ่มเติม แนะนำเพิ่มเติมกับคุณนะคะ ถ้าอยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมกับคุณในวันนี้เป็นพลังงานที่ดีมากๆ ดีเยี่ยม ความท้าทายของคุณกำลังจะได้รับรางวัล ความพยายามของคุณที่มีมาตลอดกำลังจะอยู่ในจุดที่คุณได้รับรางวัล นี่แหละคือไพ่ออกมา support ในสิ่งที่แม่หมอบอกไปขนลุกเลยไพ่ออกมา support ว่าสิ่งที่คุณทุ่มเททำทุกอย่าง คุณไม่ต้องขอก่อน คุณไม่ต้องร้องขอก่อนให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้จักรวาลส่งมาให้คุณก่อนแล้วคุณถึงจะทำสิ่งนั้นให้ไม่ใช่ คุณได้ทำสิ่งนั้นไปแล้วแล้วคุณคิดว่าตอนที่คุณทำเนี่ยคือมันได้จากการที่คุณได้ทำแล้วอะแต่หลังจากนี้มันเป็นช่วงจังหวะมันเหมือนกับว่าคุณเล่นละครหรือเล่นหนังสักเรื่องนึงเนี่ยคุณเล่นมันไปก่อนใช่ไหมคุณไม่รู้หรอกคุณหนังของคุณเนี่ยจะได้รับรางวัลหรือเปล่าอ่ะคุณไม่รู้แต่คุณเล่นละครและเล่นหนังเรื่องนี้ได้อย่างเต็มที่ได้แบบเข้าถึงบทบาทแล้วทำได้เต็มที่แล้วพอวันหนึ่งบทบาทของคุณอ่ะมันเข้าตา ของวงการหนังหรือภาพยนตร์ใดๆเนี่ยเขาก็มอบรางวัลให้กับคุณ เพราะบทบาทของคุณเล่นได้แบบดีเยี่ยมมากๆคุณได้รับผลรางวัลนั้นจากการกระทำและการทุ่มเทในสิ่งที่คุณทำคุณเข้าใจไหมไม่ได้ว่าร้องขอว่าได้มาก่อนนะเดี๋ยวฉันจะทำสิ่งนั้นให้เดี๋ยวผมจะทำสิ่งนี้ให้ไม่ใช่คุณทำไปแล้วและสิ่งที่คุณกำลังจะได้รับคือ ผลตอบแทนจากจักรวาล เขาจะส่งมอบให้กับคุณเพราะเห็นถึงความทุ่มเทเห็นถึงสิ่งที่คุณต้องการที่จะทำจริงๆ ได้เกิดใหม่ ได้เกิดใหม่ได้แบบ สบายใจอ่ะคุณจะได้สบายใจคุณจะได้ ปลดปล่อยแบบอะไรที่มันเป็นภาระพันธะต่างๆที่คุณมีความกังวลอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเป็นไปของตัวเองว่า คือพูดง่ายๆอ่ะชีวิตมนุษย์ทุกๆคนอ่ะเราก็ยังมีติดอยู่บ้างที่แบบว่าเราไม่ต้องการทำให้ใครเขาเดือดร้อนเนาะแล้วก็ไม่ต้องการทำให้คนรอบข้างหรือครอบครัวเดือดร้อนหรือแม้กระทั่งตัวเองเดือดร้อนน่ะในการทำประโยชน์หรือในการสร้างสรรค์หรือในการอยู่บนโลกใบนี้มันก็ต้องมีพื้นฐานของความมั่นคง ความมั่นคงทางด้านการเงินการงานทุกอย่างอ่ะ คุณอยากที่จะแบบสบายใจในเรื่องนั้นเพื่อจะได้ทำภารกิจหรือจะได้ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการอ่ะได้แบบสบายใจไม่ต้องมาพะวักพะวงว่าเอ้ยหุ้นจะขึ้นหุ้นจะตกหุ้นจะลงหรือใดๆก็ตามเนี่ยมันอยู่ในจุดที่มีความมั่นคงมากๆแล้วก็ไม่กลัวว่าภาวะทางการเงินของคุณจะสั่นคลอนใดๆอ่ะคุณจะอยู่ในจุดที่สบายใจอ่ะจักรวาลจะ support คุณให้สบายใจอ่ะไม่ต้องวิตกกังวลไม่ต้องไปคิดมากใดๆเลยอ่ะ คือคนที่ประสบความสำเร็จที่แบบดีเยี่ยมมากๆอ่ะ ในวันนี้พลังงานในช่องนี้นะดีมากๆเลยแม่หมอขอบอกเลยแม่หมออยากจะรับพลังงานนี้ไปด้วยซ้ำอยากรับไว้กับคุณด้วยอ่ะเพราะว่าแค่รู้สึกได้ถึงพลังงานของคุณจะได้รับเนี่ยก็อิ่มเอมใจมากๆแม่หมอก็อิ่มเอมใจแล้วคุณก็จะอิ่มเอมใจเห็นไหมคุณก็จะอิ่มเอมใจไปด้วยอ่ะมันเป็นความสดชื่นมันเป็นความสว่างไสวมันเหมือนคุณได้ส่องประกายแล้วอ่ะชีวิตของคุณมันถูกเปิดก๊อกเปิดออกแล้วก็แบบ คือมันไม่มีอะไรมาโค่นได้แล้วอ่ะ มันไม่มีอะไรที่จะมาโค่น บัลลังก์ในการเป็นตัวของคุณได้ คุณจะไม่ขมขื่น <laughs> ในชีวิตพูดง่ายๆจะไม่ไปคลุกฝุ่นใดๆอีกแล้วเพราะคุณผ่านมาหมดแล้วคุณผ่านมาเยอะแล้วแล้วคุณก็ผ่านมันมาได้อะคุณไม่ได้ตอมตมอยู่ในจุดนั้นอะคุณทิ้งตัวตนที่มันจะต้องตอมตมขมขื่นมาแล้วแล้วคุณมา ลอกคราบมาอยู่เสมอๆเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดอยู่เสมอและจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็เห็นถึงความสามารถท่านก็เห็นถึงการทุ่มเทว่า คุณพัฒนาต่ออย่างกับ เหมือนน่ะจักรวาลหรือผู้สร้างเนี่ยเขาเป็นเจ้าของธุรกิจอ่ะเขาเป็นเจ้าของธุรกิจในคุณนะเป็นเหมือน เขาเรียกว่าพนักงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาเล็งเห็นถึงการทุ่มเทของคุณน่ะเขาเล็งเห็นว่าคุณสามารถทำให้ธุรกิจของเขาอ่ะไปได้รุ่งไปได้เรื่อยๆ นี่แหละคือสิ่งที่เขาจะตอบแทนเป็นโบนัสแม่หมอก็นึกถึงเรื่องอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยคุณจะได้ผลตอบแทนน่ะที่มันเป็นโบนัสของชีวิตของคุณที่ทำให้แบบคุณอยู่ได้แบบสบายๆเลยอ่ะจริงๆคุณอยู่ได้แบบสบายๆดังนั้นน่ะ ยอมรับตั้งแต่คลิปนี้ ถ้าฟังแล้วรู้สึกว่ามันใช่มันตรงจริงๆเนี่ย คุณก็อิ่มเอมอยู่ที่ใจของคุณขอบคุณ คำขอบคุณเนี่ยเป็นคำที่ทำให้คุณ ยอมรับ ในสิ่งที่เป็นตัวตนของคุณ คำขอบคุณเราไม่ได้ขอบคุณต่อเมื่อเขายื่นของมาให้ แต่เราขอบคุณชีวิตของเราด้วยเราขอบคุณโอกาส ดีๆที่เข้ามาในชีวิตถึงแม้โอกาสนั้นมันจะเป็น เรื่องบางอย่างที่คุณจะต้องเสียน้ำตาหรือสูญเสียใดๆก็ตาม คุณจะขอบคุณได้เสมอๆสำนึกรู้คุณ การที่อยู่บนโลกใบนี้คุณไม่มองโลกใบนี้แง่ร้าย คุณไม่มอง สิ่งที่มันอยู่รอบตัวของคุณมันเป็นเรื่องร้ายๆอ่ะคุณมองเรื่องทุกอย่างรอบตัวของคุณดีหมด สวยงามทั้งหมด คุณมีโอกาสได้มาอยู่บนโลกใบนี้ก็ขอบคุณมากๆแล้ว มีโอกาสได้มาช่วยเหลือมีโอกาสได้มาอยู่กับคนที่คุณรักมีโอกาสได้มาสร้างคนคนหนึ่งบางคนเลี้ยงลูกจนโตสร้างให้เขาได้ประสบความสำเร็จคุณก็ขอบคุณมากๆที่โลกใบนี้ได้มีโอกาสได้ทำให้ฉันได้ทำให้ลูกของฉันไปถึงฝั่งอะไรแบบเนี้ย มันมีการขอบคุณได้อยู่ รอบตัวเลยคุณจะต้องหันกลับมาโฟกัสตรงนั้นเพราะสิ่งนี้แหละจะเป็นจุดสำคัญที่ เขาเรียกว่าภาชนะของคุณจะถึงพร้อมมากๆเริ่มต้นจากตอนนี้เพราะว่าแม่หมอก็รู้ว่าคุณก็รู้สึกแบบนี้อยู่แล้ว คุณก็รู้สึกแบบนั้นที่แม่หมอพูดไปเนี่ยมันคือภาชนะของคุณว่าคุณพร้อมที่จะรับ ทุกอย่างคุณขอบคุณทุกอย่างคุณไม่เห็นว่าชีวิตแย่คุณไม่โทษสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณไม่โทษเบื้องบนคุณไม่โทษจักรวาลคุณไม่โทษพระเจ้าใดๆเลย คุณขอบคุณ <laughs> ถึงแม้ชีวิตฉันจะต้องแบบโอ๊ยร้องไห้เสียใจเจอนู่นเจอนี่เจอนั่นมาก็ตามอ่ะแต่พอมาถึงจุดเนี้ยคุณรู้สึกว่าขอบคุณเลยล่ะคำนี้เป็นส่วนสำคัญมากๆและยิ่งใหญ่แล้วก็ทรงพลัง นั่นคือภาชนะที่จะ ทำให้คุณได้เป็นแบบ เพชร ทอง หรืออะไรที่แข็งแกร่งอะที่สุดอะ เหล็กกล้าหรืออะไรก็ได้อะมันเป็นภาชนะที่แข็งแกร่งที่มันไม่ใช่ภาชนะที่ อะไรหล่นลงมาแบบบุญหล่นทับแล้วก็แป๊บเดียวแล้วก็หายไปมันไม่ใช่แบบนั้นอะ บุญของคุณมันจะหล่นมาเรื่อยๆจักรวาลจะส่ง สิ่งดีๆมาให้คุณเรื่อยๆ แล้วมันไม่มี ที่มันจะแบบหลุดรั่วออกไปมันเติมเรื่อยๆภาชนะของคุณก็จะถึงพร้อมเรื่อยๆคำว่าภาชนะคือตัวของคุณ จิตใจของคุณคุณพร้อมที่จะรับได้ทุกอย่าง เล็กน้อยเล็กน้อยเอาหมด ขอบคุณสิ่งเล็กๆน้อยๆก็คือได้หมด เท่ากับคุณเปิดรับ ความ มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ที่มันมากขึ้นมากขึ้นเพราะคุณเห็นแล้วคุณเห็นว่าคุณได้รับทุกวันพอเห็นปุ๊บมันก็กระจ่างชัดขึ้นเนี่ยคือสิ่งที่แม่หมออยากจะอธิบายให้กับคุณอยากที่จะพูดให้กับคุณได้เข้าใจแล้วก็วันนี้คลิปนี้ก็เป็นอะไรที่อิ่มเอมใจนะแม่หมอก็ยินดีที่ได้มาอ่านพลังงานของคุณในวันนี้มากๆเลยอิ่มเอมใจไปกับคุณด้วยยังไงก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จและขอให้คลิปนี้เป็นของคุณจริงๆขอให้คุณได้รับในสิ่งที่สมควรแก่คุณมากที่สุด แม่หมอก็เห็นถึงพลังงานของความพยายามของคุณแล้วล่ะยังไงคุณก็หลีกหนีไม่ได้ถ้าคุณมีความพยายามเต็มที่ กับสิ่งที่คุณทำอยู่ทุกวันคุณจะได้รับ ผลตอบแทนจากจักรวาลแน่นอนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากเบื้องบนแน่นอนนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะขอบคุณมากค่ะ